On air
อ่ะโอเคมาพอดีเลยครับโอเคตอนนี้นะครับแอดมินก็อยู่กับน้องเอี๊ยง
โอเค
สิทธาครับวันนี้น้องเอี๊ยงนะครับจะมาพูดคุยถึงผลงานละครเรื่องใหม่แล้วก็ที่กำลัง on air อยู่ในขณะนี้สวัสดีน้องเอี๊ยงคร
สวัสัดีครับทุกๆคนครับเอี๊ยงครับ
บ อ่ วันนี้มาทำอะไรฮะ
วันนี้ก็จะมาเชิญชวนทุกๆคนดูละครเรื่องใหม่ของผมครับ ฝ้ายแกมแพรนะครับก็จะ on air ตอนแรกนะครับวันที่ 23 นี้ครับผม
อืม 23 23
วันพุธที่ 23 นี้ที่จะถึงนี้ครับใช่ครับ
อ๋อ อืมอ่ะ ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องละครเรื่องนี้กันขอเอาเรื่อง ของ Club Friday ก่อนเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลมากแค่
รัก ครับ
teaser on air ก็เป็นที่พูดถึงเยอะมากเป็นยังไงบ้างครับอยู่ดีก็พลิก character มาเป็น แบบนี้เลย
ครับ ก็เป็น รักซับซ้อนนะครับ Club Friday 12 นะครับก็
อืม
เป็นเรื่องแรกที่หลังจากผมไปเป็นนักแสดงอิสระที่ได้รับเล่นนะครับก็ได้รับการเชิญชวนมาจากทาง ทีมผู้จัดเชนนะครับพี่ชอตพี่เอสแล้วก็ผู้กำกับเป็นพี่กู่นะครับพอได้รับ ติดต่อมาเนี่ยผมก็แทบจะตอบตกลงทันทีเลยเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยรู้จักกับพี่กู่อยู่แล้วแล้วก็เห็นผลงานของพี่กู่ที่ได้ทำซีรีส์ต่างๆมาเนี่ยครับก็รู้สึกว่า
อืม ฮะ
มีความน่าสนใจนะครับแล้วพอได้มาอ่านบทแล้วก็มาดูตัวแสดงเนี่ยก็จะมีพี่ก๊อฟ
อ่า
พี่กี้พิงกี้นะครับแล้วก็พี่จูเนียร์นะครับ3 คนก็
อืม อ่า อ่า
เป็นคนที่เราพอจะรู้จักอยู่แล้วคือถ้าไม่รู้จักคนเดียวเนี่ยจะเป็นพี่ก๊อฟมากกว่าอย่างพี่กี้นี่เคยเล่นละครด้วยกันมาก่อนแล้วตั้งนานไปแล้วจริงๆเนี่ยเท้าความไปเนี่ย
อ่า อืม อืมอืมอืม
ฉากแรกในชีวิตที่ผมได้เล่นละครเนี่ยผมเล่นกับพี่พิงกี้
อืม อืม
แล้ววันนี้ก็ได้มาเจอกับพี่พิงกี้แต่ว่า วันนี้ <laughs> ต้องมาเชื่อเฉือนต้องมา
อืมอืม
อะไรอย่างนี้กันนะครับ
ค่อนข้างบทค่อนข้างท้าทายสำหรับเรามากๆเลย
ใช่ครับ
พอได้อ่านบทครั้งแรกรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ตอนแรกก็มีความกังวลนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ได้คุยกับพี่กู่ก็บอกว่า
อืม อืม
ไม่มีอะไรแล้วก็เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตัวผมอ่ะ
อืมอืม
จริงๆแล้วตอนแรกกังวลในส่วนบทมากกว่าแต่การถ่ายทำเนี่ยผมเชื่อใจทีมงานอยู่แล้วว่า
อืม
มันจะออกมาดีครับ
อืมอืมแล้วก็ได้ร่วมงานกับคนอื่นๆอย่างเช่นจูเนียร์พี่ก๊อฟเป็นไงบ้างครับซึ่งต้องเข้าแบบเข้าพระเข้านางกันค่อนข้างหวือหวามาก
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆแล้ว
อืม
กับพี่ก๊อฟเนี่ยฉากจูบเนี่ย
อืม
ตอนที่ผมคุยกันตอนแรกสุดเลยเนี่ย
อืม
ไม่มีนะครับ
อืมอืม
ไม่มีแต่ว่าพอมาถึงตอนจะถ่ายจริงๆเนี่ย ก็ได้มีการตกลงกันพี่กูก็เดินมาถามอีกรอบจูบไหมอะไรอย่างเงี้ยผม
อืม อืม
พี่ก๊อฟก็มาสะกิดผมเลยจูบจริงเลยนะเอี๊ยง
อืม
ผมก็บอกว่า ได้พี่ลองดูแล้วพอมันเป็นมันต้องถ่ายหลายรอบนะครับเพื่อเปลี่ยนขนาด
อืม อืม
พอครั้งแรกผ่านไปได้ปุ๊บเนี่ย มันเหมือนโล่งมันเหมือนทำได้แล้วก็มันก็แค่
อืม
สมาธิกับจินตนาการก็คืออินไปกับตัวละครว่าเราเห็นพี่ก๊อฟว่าเป็นคนที่เรารักจริงๆ
อืม
เราอยากจูบเขาจริงๆนะครับแล้วก็เล่นไปตามบทมันก็ไม่มีอะไรครับ
อืม feedback คนรอบข้างที่แบบเขาไม่เคยเห็นผลงานอย่างนี้เรามาก่อนคนที่แบบว่าอาจจะเข้าใจไม่เข้าใจเนี่ยเราอธิบายเขายังไงบ้างฮะ
ผมเชื่อว่าคนที่ดู Club Friday เนี่ยก็จะเข้าใจอยู่แล้วเป็นบทบาทแล้วก็เป็นเรื่องจริงที่
อืม
คือผมมองว่าถ้าเราเล่นไม่ถึงมากกว่าจะเป็นการไม่ให้เกียรติคนดูแล้วก็หลายๆคนนะครับเราก็เลยเล่นไปจริงๆเลยเล่นไปตามความรู้สึกอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
อืม อืม อืมอืมอืมถ้าเรื่องต่อไปมีแบบนี้อีกคิดว่าแบบจัดเต็มมากกว่านี้คิดว่าทำได้ไหม
ถ้ามีคนให้โอกาสก็อยากจะลองดูครับแล้วก็
อืม
จริงๆแล้ว มีคอมเมนต์จากโซเชียลของผมมาตั้งนานแล้วว่าอยากให้เอี๊ยงลองเล่นแบบนี้ดูครับวันนี้ก็เลยได้ลองเล่นดูแล้วก็อยากจะให้ติดตามแล้วก็ติชมกันมาได้ครับพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับ อืม เอียงคิดนานไหมครับกับการตัดสินใจที่จะเล่นบทแบบนี้ด้วยความที่ภาพลักษณ์เราเป็นก็เป็นพระเอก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 มาอะไรเงี้ย
คิดครับแต่คิดแป๊บเดียว
อืม
ว่า มันจะ ติดภาพไหม
อืมอืมมันก็ยังมีคนที่คิดแบบนั้นอยู่
อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือ ใช่ใช่ครับแต่ว่า จริงๆนะพอเป็นทีม Change พอเป็นพี่กู่กำกับเนี่ยผมลดตรงนั้นไปได้เยอะเลยครับ
อืม อืม
แล้วก็รู้สึกว่า อ๋อมีพี่ก๊อฟด้วยนี่พี่กี้ด้วยจูเนียร์โอ้ยมันก็ทำดีแน่นอนเขาไม่อันนี้แน่นอนเขาต้องดีอยู่แล้วแล้วก็ออกมามันก็ดีจริงๆแล้วก็คนติดตามดูเยอะ
อืม
ผมเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นอีกเยอะพอสมควรเลยครับ
อืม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  อืมตอนนี้เหมือนใกล้ถึงปลายทางจุดจบของเรื่องนี้แล้ว
ครับ
อืมเป็นยังไงบ้างอ่ะอยากให้ฝากให้ spoil นิดนึง spoil เล็กๆเออ
ครับคนก็ถามเยอะมากนะครับตอนจบยังไงจริงๆเนี่ยจะ spoil เองนี่ยัง spoil ยากเลยเพราะมันเล่ายากมันซับซ้อนจริงๆมันซับซ้อนจริงๆสุดท้ายก็จะมีการเล่าถึงว่า
อืม ซับซ้อนสมชื่อ
มันจะมีการซ้อนแผนเกิดขึ้นใครที่คุณคิดว่าดีตัวผมอาจจะเป็นร้ายขึ้นมานิดนึงก็ยังได้นะครับก็อยากให้ติดตามกันดูเพราะว่าตอนจบนี่พลิกไปพลิกมาแน่นอนเดาไม่ถูกแน่นอนครับ
อืม อืมอืมอ่ะก่อนที่จะพูดถึง ฝ้ายแกมแพรอ่ะ
ครับ
มีอีกเรื่องหนึ่งที่พี่ทราบบังเกิดเกล้า
ใช่ฮะ
ก็เล่นด้วยเป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้
บังเกิดเกล้านะครับก็จะ on air ทางช่องอมรินทร์นะครับแต่ว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ยยังจะถ่ายทำประมาณไม่ถึงครึ่งนะครับก็เป็นเรื่องราวบังเกิดเกล้านี่จะพูดถึง พี่หนุ่มสอนรามกับพี่ตุ๊กยานีว่าเป็นแม่บังเกิดเกล้าเลี้ยงลูกมายังไงลูกโตมาก็ได้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนเราก็เหมือนกับว่า
อืม อืม
ผมเนี่ยจะคู่กับน้องไอซ์อามีนาไอซ์ก็จะเป็น
อ่า ครับ
ต้องเล่าใหม่พี่หนุ่มเนี่ยเป็นแฟนพี่
ป๊อก
ป๊อกพี่ป๊อกเนี่ยมีน้องสาวเป็นไอซ์อามีนา
อืม
ผมเนี่ยไปชอบไอซ์อามีนาแต่ว่า พี่ป๊อกเนี่ยเขาจะเป็นคนที่นิสัยแบบด้วยความที่เขาจะเล่าถึงพ่อแม่สองคนที่เลี้ยงลูกมา
อื
ไม่ดีทั้งคู่ไม่ค่อยดีทั้งคู่นะครับโตขึ้นมาก็จะมีปัญหาเวลาอิจฉาน้องบ้างอะไรอย่างงู้นอย่างนี้บ้างมันก็จะเป็นเรื่องราวซึ่ง
ม
เราเนี่ยในบทเนี่ยนอกจากที่ว่าไปชอบไอซ์แล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของเราอย่างนึงคือเราอ่ะเป็นหัวหน้างานพี่หนุ่มสอนราม
อ๋อ ครับ
ใช่เป็นหัวหน้าหนุ่มเพราะฉะนั้นเวลาพี่หนุ่มทำอะไรเราก็ต้องดุเราก็ต้องอะไรเราก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้แล้วก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ของที่มันเกิดขึ้นในเรื่องบังเกิดเกล้านี้ครับ
ครับ ยากไหมครับร่วมงานกับเรียกว่า professional หลายๆคนในวงการเลยเป็นแบบรุ่นต้นตำรับ
ยากมาก
ตัวพ่อตัวแม่เลยฮะ
ยากในการทำใจให้สู้เสือมากเพราะว่าบางทีอ่ะ
อืม อืม
บทผมเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวห้ามทับ ประมาณนึงอะครับ
อืมอืม
ผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดจามีเหตุผลแล้วเวลาเขาล้อกันบ้งเบ้งบ้งเบ้งเนี่ยผมก็จะเข้ามาแบบ คุณชัชรินครับ แล้วผมก็จะพูดอธิบายอะไรไปสองประโยคอะไรเงี้ยซึ่งมันตื่นเต้นเพราะว่าเขาทะเลาะกันมาแบบพูดแล้วผมต้องเข้าไปชึบตรงกลางให้ได้อะไรเงี้ยก็จะกดดันตรงนี้มากกว่าว่า
อืมครับ
เราต้องไม่พลาดนะเราต้องคมจริงๆนะให้เขาไม่เสียเวลากันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมผู้กำกับก็เป็นพี่กูเหมือนเดิม
พี่กูเหมือนเดิมครับใช่
อืม แตกต่างครับพอมากำกับรักซับซ้อนแล้วมาอันนี้ ความยากง่าย
ด้วยเนื้อเรื่องต่างกันอยู่แล้วครับแต่ว่า
อืม
ด้วยเนื้อเรื่องต่างกันนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรก็ประมาณเดียวกันนะ
อืมอืม เดี๋ยวเอาเวลาที่ไหนท่องบทเนี่ยเพราะละครแบบสองสามเรื่องแบบ พร้อมๆกันเลย
จริงๆอ่ะผมเป็นคนที่จำบท มากๆไม่ค่อยได้หรอกครับแต่ว่าโชคดีที่ว่ามันจะดูเหมือนถ่ายเยอะก็จริงแต่เขาก็จะมีสล็อตว่างให้เรา
อืม อื
พักผ่อนอยู่พอสมควรก็เลย
มอืม
ได้อยู่ครับ
อืมอืมเรียกว่าเรื่องนี้ก็เข้มข้นแน่นอน
เข้มข้นแน่นอนครับ
อืมอ่าโอเคครับมาถึง ฝ้ายแกมแพรกันบ้างอันนี้ก็คือเป็น
ครับ
generation เดียวๆกันแล้วกับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้รับบทเป็นอะไรครับ
เรื่องนี้รับบทเป็นตัวละครชื่อธงฉานนะครับเป็น character ก็
อืม
เป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยนะครับเกิดมาฐานะร่ำรวยพ่อแม่ก็จะ
อืม
พ่อก็จะ spoil หนักมากเพราะว่าแม่ไม่อยู่แล้วเขาก็จะรู้สึกเหมือนว่าเราจะต้องเลี้ยงดูลูกคนนี้ให้ดีให้ทดแทนกับที่เขาไม่มีแม่ก็เลยตามใจทุกอย่างแล้วก็จะมีลูกน้องหรือว่าคนในบ้านอยู่คนหนึ่งก็คือเป็นพี่นิว
อืม อืม
พี่นิวเราก็จะคอยกดเขามาตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะเขาเป็นลูกกำพร้าเอาเก็บเขามาเลี้ยงแล้วก็จะกดเขามาตลอด วันหนึ่งพี่นิวก็ไปพบรักกับแก้ว
อืม
ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเจอแก้วเราก็ชอบแก้วเราก็แย่งมาเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็จะมีความแบบ
อืม
มีความเอาแต่ใจมีความ เห็นแก่ตัว
อืม
ผมว่าละครเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะตีแผ่ ความจริงในสังคมที่มันเกิดขึ้นนะครับมันเป็นวิธีการ หลักๆเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นวิธีการได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการของคนสองระดับคือคนที่มีกับคนที่มันไม่มีวิธีการที่จะอยากได้นั้นมาเนี่ย
อืมอืม
วิธีการที่ถูกต้องมันก็มีอยู่แต่คนก็จะไม่ค่อยเลือกแล้วผลที่ตามมาแล้วก็ต้องรับกับมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมเห็นโปสเตอร์แบบไม่ใช่รักใสๆแน่นอน
โปสเตอร์อ่ะใสกว่าในเรื่องเยอะเลยฮะยิ้มอ่ะเพราะตอนถ่ายโปสเตอร์เนี่ย
เออ
ก็ยิ้มแบบ
เออ
ไลฟ์ประมาณเนี้ยมั้งไลฟ์แบบกรุ้มกริ่ม
เออเออ
แต่พอไปของจริงนี่แบบอยากกลับไปยิ้มใหม่ในโปสเตอร์มากเลย
เอ
ครับ
ยากไหมครับกับ character ที่เราต้องสวมบท เป็นแบบลูกคุณหนูเอาแต่ใจ
ค่อนข้างจะไกลตัวครับค่อนข้างจะไกลตัว
อืม
แต่ผมเชื่อว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยมันมีมุมทุกมุมอยู่ในใจอยู่แล้วแหละมุมที่อยากเป็นคนไม่ดีอ่ะคิดแบบอยากจะไปทำอะไรแกจังเลยอย่างเงี้ยมันมีครับ
อืม อืม
แค่เราต้องดึงมุมนั้นน่ะออกมาใช้ในการแสดงมาเท่านั้นเอง
อืมอ่ะความเชื่อมโยงระหว่าง กับนักแสดง
ครับ
เรา concentrate เหมือนแบบ contact กันยังไงบ้างกับเพื่อนๆในการต่อบทในการอะไรเงี้ยทำงานกันยากง่ายแค่ไหน เอา
จริงๆไม่ค่อยมีไม่มีกำแพงเลยครับวัน
อืม
แรกๆก็คิดเหมือนกันว่าเออเขาก็แต่ละคนก็เหมือนกับเก่งๆกันทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกรงๆเหมือนกันแต่ว่าทุกคนก็สุดท้ายพอถ่ายด้วยกันไปสักคิวสองคิวก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ต่อบทกันยาวๆก็มานั่งอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งก็สนุกครับเพราะผมกับแก้วนี่รู้จักกันมาอยู่แล้วบางทีอยู่ในฉากเนี่ยหันไปเรียกคุณแก้ว
อืม
<laughs>
อ่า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 
ลืมชื่อเพราะบางทีเราคุ้นกันมาอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
อ่า อ่า อ่า
กับมารีน่านี่จะน้อยหน่อยเพราะว่า
อืม
มารีน่าก็จะคู่กับพี่นิวแต่ผมกับแก้วกับผมกับพี่นิวเนี่ยจะหนัก
อืม
มากๆมากๆครับ
อืม ก็ยังร่วมงานกับพี่กู
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนเดิมเป็นไงฮะสามเรื่องผ่านมา ต้องเจอกันทุกเรื่องเลยเรื่องที่สี่มีไหมเนี่ยจะต้องเจอกันอีกไหมเรื่องที่สี่หรือว่า
<laughs> ยังไม่แน่ใจครับเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่า
อ่าอ่า
จริงๆพี่กู่ค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานในการกำกับดีมากๆเพราะว่า ทุกๆอันเนี่ย พอเราเริ่มเล่นมาเราก็จะจับทางได้แล้วว่าประมาณไหนแล้วมันก็จะทำให้การทำงานเร็วขึ้นด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็งานก็ออกมาดีถือว่าไม่เหนื่อยฟรีบางที
อืม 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 อืม
ทำไปมากแต่ว่าออกมาได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือทำไปเท่าไหร่เขาไปขยายเพิ่มให้ดูดีขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะดีมาก
อืม เรา รู้สึกไงบ้างครับที่พอเราเป็นนักแสดงอิสระแล้วโอกาสมาหาเราเร็วมากแบบอยู่ดีก็อุ้ยละครแบบเยอะ เยอะเลยอะไรเงี้ยฮะ
จริงๆอ่ะคิดมาตั้งแต่วันที่เป็นอิสระแล้วนะครับว่าต่อไปนี้เราต้องใช้ความสามารถ
อืม อืม
ของเราแล้วก็วินัยของเราในการทำงานต่อไป ซึ่งถามว่า จังหวะที่เขาหยิบยื่นโอกาสให้มาเนี่ยมันเป็นจังหวะดีมากเพราะว่า ผมไว้ใจ
ครับ
ทีมนี้มากแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นที่ที่เราจะสามารถแสดงศักยภาพ ในบทบาทที่เราไม่เคยไปแตะได้เช
อืม
่ นรักซับซ้อนหรือว่าเป็นตัวธงฉานในฝ้ายแกมแพรหรือว่า
อืม อืม
เรื่องต่อๆไปอย่างเงี้ยครับผมว่ามันบทแค่สองเรื่องบทบาทมันก็ฉีกขั้วมากเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าผมมั่นใจแล้วก็
อืม
เต็มที่กับมันมากๆนะ
โอกาสอย่างอื่นที่เรามองหามีบ้างไหมครับอย่างเช่นแบบไปทำนอกจากนักแสดงทำพิธีกรหรือดีเจหรืออะไรเงี้ยมีบ้างไหมครับมี
มี คิดมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าอยากเป็นดีเจครับแต่ว่าก็เป็นคนที่ต้องไปฝึกเรื่องการพูดอีกเยอะอันนี้คือเป็นความฝันส่วนตัวนะครับวันนี้ก็ยังโฟกัสกับเรื่องละคร
อืม อืมอืม อืม
ตรงนี้อยู่แต่ว่าถามว่าวันหนึ่งเนี่ยอยากจะทำเพราะเราก็ฟังเพลงเป็นประจำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดไว้ประมาณนี้
ครับอืม อ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปที่ความฝันในช่วงวัยเด็กเราก็เคยเป็นนักร้องมาก่อนคือความฝันตรงนี้เราจะพักไว้ไหมหรือเราจะก้าวต่อหรือยังไง
ครับพี่ ผมว่ามันมาถึง ยุคที่ เราต้องทำอะไรที่เรา specialize จริงๆอะครับ อย่างเช่นตอนเนี้ยถ้าเราจะโฟกัสละครอะผมก็เป็นละครไปเลย ส่วนร้องเพลงเนี่ยมันก็ร้องได้แต่ว่าถามว่าวันนี้จะมีคนมาทำเพลงให้เราเหมือนแต่ก่อนไหมมันก็คงอาจจะยังไม่มี
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ทำตรงนี้ให้มันดีแล้วเดี๋ยววันนึงถ้ามีโอกาสมาเราก็แค่ทำให้เต็มที่แค่นั้นเอง
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ฝากผลงานทั้งหมดทั้งมวลที่ คิดว่าทุกๆเรื่องเราจะได้ชมกันในปีนี้แน่นอน
ครับ
อ่ะโอเคฝากผลงานครับ
ก็ขอฝากผลงานนะครับ เอาไล่ไปเลยนะครับ รักซับซ้อนตอนจบนะครับ
อ่ะ
วันเสาร์นี้นะครับก็สามารถติดตามชมกันได้ว่าจะจบแบบไหนนะครับ
อืม
แล้วตัวละครพฤกษ์เนี่ย จะได้ลงเอยกับใครนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยซับซ้อนแน่นอนนะครับ แล้วก็ ละครเรื่องฝ้ายแกมแพรนะครับ เรื่องนี้ก็เต็มไปด้วยนักแสดงมากมายนะครับ มีเอี๊ยงนะครับ มีแก้วนะครับ มีพี่นิวเชียพลนะครับ มีมารีน่านะครับ แล้วก็อีกหลายท่านเลยนะครับ ก็อยากฝากติดตามเรื่องนี้ก็ จะตีแผ่ความจริงของสังคมให้คุณเห็น แล้วก็มันก็ไม่ได้ชี้ชัดว่าคุณจะต้องทำตัวแบบไหนต่อไป เพียงแต่ว่า เราแค่ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วให้ไปคิดต่อเองว่าจะยังไงต่อ
อืม อืม
นะครับ แล้วก็สุดท้ายอันนี้เรื่องนี้ก็สนุกมากครับ บังเกิดเกล้าหลายๆคนได้ดู teaser ไปแล้ว ตบตีกันกระจายพี่หนุ่มเต็มที่มาก พี่ป๊อกเต็มที่มาก พี่ตุ๊กยานีเต็มที่มาก ทุกๆคนเต็มที่มาก ผมเป็นแค่ส่วนเล็กๆในละครเรื่องนี้ แต่ว่าอยากจะขอฝากเรื่องบังเกิดเกล้าไว้ด้วยครับ สนุกแน่นอนครับเรื่องนี้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ